สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับหัวข้อหนึ่งใน Empathy A Path to Resilience นะคะ หัวข้อนี้ชื่อว่าฟื้นพลังฝ่าวิกฤตด้วยเป้าประสงค์ขององค์กร โดยดร.ชันชัย ชัยสุโกศลนะคะ เป้าประสงค์ขององค์กรมันจะช่วยให้องค์กรของเราเนี่ยฝ่าวิกฤตไปได้อย่างไรนะคะ วันนี้ดร.ชันชัยนะคะ ก็จะมาคุยกับเราเหมือนมาเกริ่นนำให้เราฟังนะคะ ว่าเราจะได้พบกับ อะไรบ้างในหัวข้อเต็มๆในงาน Empathy A Path to Resilience นะคะ อยากจะแนะนำดร.ชันชัยหน่อยนะคะ ดร.ชันชัยเนี่ยเป็นผู้ที่ร่วมก่อตั้ง โคจอย Consulting นะคะ ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำงานกับองค์กรต่างๆนะคะ เป็น coaching เป็น training นะคะ แล้วก็อาจารย์ชันชัยเนี่ยก็จะมีประสบการณ์เยอะนะคะในการทำงานกับองค์กรเป็น Executive Coach แบบนั้นนะคะ นั้นเนี่ยวันนี้เราขอมาฟังอาจารย์ชันชัย อาจารย์ชันชัยเป็นการเกริ่นนำเล็กน้อยค่ะ อาจารย์คะ เป้าประสงค์ขององค์กรนี่มันคืออะไรคะ
เป้าประสงค์ขององค์กร คำถามหลักเวลาเราถามองค์กรเรื่องเป้าประสงค์นะครับเราจะถามว่าองค์กรของเรามีอยู่ในโลกใบนี้เพื่ออะไร หรือถามในทางกลับกันนะครับถ้าพรุ่งนี้ไม่มีองค์กรของเราอยู่ คนในโลกจะคิดถึงองค์กรของเราว่าอย่างไร อะไรทำนองนี้นะครับ องค์คำถามแบบนี้องค์กรทั่วไปมักไม่ค่อยคุยกันโดยเฉพาะองค์กรภาคธุรกิจนะครับที่เน้นกำไรและการอยู่รอด พอสมควรเนี่ยนะการทำเป้าทำยอดเนี่ยจะไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ เป้าประสงค์ก็คือเราจะทำเงินได้แค่ไหนเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
เออ ใช่ ใช่
อืม
แล้วหลายๆครั้งเนี่ยพอเจอวิกฤตปั๊บมันงงฮะมันปรับตัวไปต่อไม่ได้ว่า ยอดขายทำไม่ได้แล้วลูกค้าเซฟเงินหมดช่วงนี้ไม่มีใครกล้าใช้จ่ายอะไรมากเป็นต้น นะครับแต่ถ้าหลายครั้งเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องกลับมาในสภาวะวิกฤตเราจำเป็นต้องกลับเข้าหาเสียงภายในของเราว่า จริงๆแล้วองค์กรของเรามีอยู่เพื่ออะไรของลูกค้าเพื่ออะไรของ คนในโลกใบนี้เพื่ออะไรของสังคม
อืม
ถ้าเราเจอคำตอบว่าเพื่ออะไรเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราปรับตัวได้ง่ายมากขึ้น นะครับ ถ้าเราคิดว่า ถ้าเราเป็นบริษัทขายผัก แล้วพอเกิดวิกฤตหนอนเพลี้ยแมลงผักหมดผักเจ๊งเราปรับตัวไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราเราพบว่าเป้าประสงค์ขององค์กรของเราคือเราต้องการที่จะทำให้คนในโลกใบนี้มีสุขภาพที่ดี ผ่านการกินอาหารที่ดีของเรา ถ้าเราเน้นเรื่องสุขภาพที่ดีเนี่ยเราปรับตัวได้มหาศาลเลยนะครับเราสามารถเปิด Product ใหม่ๆได้เยอะแยะมากมายนะครับเป็นสินค้าออร์แกนิกเป็นสินค้าสุขภาพเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับผู้ค้าท้องถิ่นอีกหลายรายและสามารถช่วยเหลือสังคมในช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้ได้ด้วยผมพูดแบบนี้มาจากตัวอย่างหนึ่งเลยนะครับของเมืองไทยที่ ใช้วิธีนี้ท่ามกลางวิกฤตที่ผ่านมาเป็นโฮสเทลที่หนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะได้เล่าให้ฟังใน session ตัวหลักๆนะครับที่เขาปรับตัว แล้วก็ทำงานแบบนี้แล้วก็อยู่รอดผ่านวิกฤตได้ไม่ปลดพนักงานเลยนะครับแล้วก็สามารถช่วยคนที่ถูกล็อกดาวน์ในช่วงวิกฤตได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราจะมาคุยกันในใน
อืม
session นี้นะครับ
ฟังดูเป้าประสงค์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเหมือนเป็นรากฐานหลักขององค์กร ตัวหนึ่งเลยใช่ไหมคะแล้วก็มันเป็นคำถามที่ทำให้เจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่าคนทำงานในองค์กรเองเนี่ยต้องกลับมาทบทวนอย่างลึกซึ้งถ้ายังไม่มีนะถ้ายังไม่มีเป้าประสงค์เนี่ยต้องกลับมาทบทวนแล้วก็ร่วมช่วยกันสร้างนะคะไม่ทราบว่าเป้าประสงค์นี้มันออกมาจากตัวเจ้าของธุรกิจหรือมันออกมาจากคนทำงานร่วมกันสร้างค่ะอาจารย์
มีทั้งสองแบบนะครับถ้ากลับไปคลิปแรกที่ผมพูดเรื่ององค์กรห้าแบบนะครับองค์กรที่เป็นสีเขียวเนี่ยที่เน้นความเป็นความเท่าเทียมกันของสังคม เน้นการตอบโจทย์ปัญหาต่างๆในสังคมเนี่ยหลายครั้งเป้าประสงค์จะออกมาจากผู้ก่อตั้งเจ้าของ ว่าต้องการทำเพื่อเด็กๆต้องการทำเพื่อ อาหารปลอดภัยในโลกใบนี้ต้องการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้ ซึ่งอันนั้นก็ดีมากแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสำนึกขององค์กรในระดับสีทิวนะครับ ก็จะ เขาจะเรียกว่า evolutionary purpose นะครับเป็นเป้าประสงค์ที่มีวิวัฒนาการก็คือ
อืม
เราสามารถที่จะ มีเป้าประสงค์ร่วม ของพนักงานหลายๆคนมาช่วยกัน ก่อร่างสร้างรูปเป้าประสงค์ ขึ้นมาใหม่ได้โดยอาจจะใช้แก่นของเป้าประสงค์เดิมที่มีอยู่แล้ววิวัฒนาการ เปลี่ยนไปท่ามกลางสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป อะไรทำนองนี้ฮะซึ่งมันก็ยังตอบโจทย์ความต้องการตอบโจทย์นี้ของสังคมและก็ของคนทำงานในองค์กรอยู่ได้ด้วยเหมือนกัน
อืมค่ะแล้วใน session ของอาจารย์เนี่ยค่ะ คนที่ทำงานในองค์การเนี่ยจะได้ รับรู้ไหมคะว่าเขาจะหาเป้าประสงค์ ขององค์กรเขาได้อย่างไร
เราจะได้
หรืออาจารย์จะชวนทำเลยไหม
เราจะได้มาฝึกฝึกกันครับในเบื้องต้น เป้าประสงค์องค์กรเนี่ยจริงๆหาไม่ง่ายนะครับบางองค์กรเนี่ยองค์กรหนึ่งในฝรั่งเศสเขาใช้เวลาคุยทุกๆวันศุกร์แล้ว ทุกๆวันศุกร์เป็นเวลาสองปีฮะกว่าจะเจอ
อืมอ่า
เพราะว่าหลายครั้งมันเป็นเป้าประสงค์หลอกมันไม่ใช่เป้าประสงค์จริง
อื
ใน session นี้เราจะได้ค่อยๆเริ่มทดลองหา
ม
แล้วก็ ผมจะมีคำถามว่าเป้าประสงค์ที่ได้เนี่ยของจริงหรือของที่สวยเก๋เฉยๆเอาไว้โชว์บนบอร์ดอะไร
อืม
นะครับ
ค่ะ เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ของจริงเนี่ย เจอวิกฤตปุ๊บ มันก็คงไม่สามารถจะอยู่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของที่อย่างที่อาจารย์บอกมาว่า โอ้โห สองปีกว่าจะได้ออกมา มันก็สามารถทำให้เรามั่นคงแล้วก็ฝ่าวิกฤตนี้ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจเนี่ย ลงทะเบียนได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ เอมพาธีเฟสติวัล ดอท คอม ค่ะ ในงานนี้เราจะพบกับหลากหลายหัวข้อเลยนะคะ ไม่ใช่มีแต่แค่หัวข้อเรื่ององค์กรเท่านั้นนะคะ มีทั้งความรักการดูแลชีวิตการให้อภัยนะคะ อย่าลืมค่ะ พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ